หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ ยี่สิบจุดเก้าสอง ครับ อยู่ที่ หนึ่งห้าแปดเก้าจุดหกเก้า แนวรับจะเป็นตรงนี้นะ แล้วก็เสี่ยงว่าจะหลุดด้วยนะครับ ก็คือ หนึ่งห้าแปดเจ็ดจุดเก้าสาม แนวต้านตรงนี้ หนึ่งหกศูนย์สี่จุดห้าห้า ครับ ตัวที่หนึ่ง ซี เอช จี
ซี เอช จี ราคา สามบาทแปดสิบแปด สตางค์ วันนี้บวก ยี่สิบ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทเก้าสิบสี่ แล้วก็ไซด์เวย์สะสมเพื่อยืนระยะครับ ยืนไม่ได้ก็หล่นลงมา แล้วก็มาปิดที่ สามบาทแปดสิบแปด หล่นตามรูปแบบเซตนะ แต่ว่าถือว่าฐานค่อนข้างแข็งแรงนะครับ สำหรับ ซี เอช จี ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งเขียวซื้อเข้าขายออกสลับกันนะครับ ก็น่าลุ้นว่า ซี เอช จี จะต้องพยายามยืนระยะที่ตรงนี้ให้ได้ก่อน เพราะว่า ซี เอช จี ไม่เคยบวกถึง ยี่สิบ สตางค์เลย สำหรับพ่อนะ
ค่ะ ซี เอช จี เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับประกอบกิจการโรงพยาบาลเอกชน ก็คือโรงพยาบาลจุฬารัตน์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สามบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน สามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทเก้าสิบเจ็ด สตางค์ ตัวต่อไป วิน
วิน ราคา หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์ วันนี้บวก สิบเจ็ด สตางค์ค่ะ
วินนี้ติดสแกนช่วงบ่ายเราเมื่อวันก่อนนะ แล้วก็เพื่อนหลายคนก็ได้ตังค์ก็ยินดีด้วยนะครับ ในภาวะตลาดที่หล่นแบบนี้แต่เรากลุ่มเราก็ยังหนาแน่นนะ ยังได้ตังค์กันอยู่ ก็เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทสามสิบหก แล้วก็หล่นลงมาอีกรอบหนึ่งที่ หนึ่งบาทยี่สิบหก แล้วกลับขึ้นไปปิดที่ หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์ครับ ไปดูรายหนึ่งนาที จะเห็นว่ามีแท่งเขียวเข้าเก็บ แต่ว่าแท่งสุดท้ายขายออก
วิน เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาทค่ะ
อย่างนี้ก็วินก็น่า ถ้าดูแบบนี้วินน่าจะหล่นลงมาพักตัวก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยเดินทางต่อนะ ก็ฝากเพื่อนรอเก็บต่ำนะครับ สำหรับวินแนวรับ หนึ่งบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์แถวๆนี้แหละครับ แนวต้าน หนึ่งบาทสามสิบหก สตางค์ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ตัวต่อไป ตัวนี้ลุ้นลุ้นกลับตัวนะ ก็คือ Plan B
แพลน บี ราคา หกบาทหกสิบห้า สตางค์ วันนี้ติดลบ ห้าสิบห้า สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แต่ว่าเหมือน Plan B เขาจะมีเครื่องติดเครื่องหมายด้วยนะ ก็ฝากเพื่อนไปดูเครื่องหมายด้วยนะครับ ว่าก็ติดเครื่องหมายอะไร เห็นเครื่องหมาย ซีเออ่า
ซีเอ
ซี เอ แต่ว่าข้างใน ซี เอ มันเป็น X อะไรนะครับ เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วหล่นลงมาต่ำสุดที่ หกบาทสี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็ดันกลับขึ้นไปปิดเขียวนะที่ หกบาทหกสิบห้า ครับ สำหรับ Plan B ไปดูรายหนึ่งนาทีนะครับ แบบนี้มีเขียวคือแดงมาหมดแล้วก็เขียวก็ทยอยเข้าเก็บ แบบนี้ก็ถือว่าปิดโดดนิดหน่อยนะสำหรับ Plan B นะครับ ก็ลุ้นว่าจะกลับตัวไหม
แพลน บี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการและผลิตสื่อโฆษณาภายนอกที่อยู่อาศัย ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี แวลู รายเดย์อยู่ที่ สามร้อยแปด ล้านบาทค่ะ
แนวรับ หกบาทสี่สิบห้า สตางค์ครับ แนวต้าน หกบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกบาทเก้าสิบ สตางค์ครับ ตัวต่อไป หุ้นในดวงใจลูก โอ ที โอ
โอ ที โอ ราคา สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ วันนี้บวก หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ
ลูกเล่นของแพงนะวันนี้นะ อ่า มันจะไต่แพงขึ้นไปเรื่อยๆนะเนี่ย เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้ว โอ ที โอ ทะยานขึ้นไปเลยครับ สูงสุดที่ สิบสองบาทห้าสิบ ไม่หล่นนะ แล้วก็โบลิงเกอร์ก็ดันขึ้นไปแบบนี้ก็น่าลุ้นนะครับ ว่าจะไปต่อไหม ไปดูรายหนึ่งนาที เขียวเล็ก เขียวเล็กทยอยเก็บนะครับ แถวนี้ แล้วก็มีสองแท่ง สามแท่งแดง ขายออกก็ถือว่าปิดโดดนิดหน่อยนะ สำหรับ โอ ที โอ ครับ
โอ ที โอ เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการให้เช่าซอฟต์แวร์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี แวลู รายเดย์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ
เหมือนหุ้นโรงพยาบาลกับหุ้นเทคโนโลยีจะมาเนาะ แนวรับ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบสาม สตางค์ครับ แนวต้าน สิบสองบาทเก้าสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบสามบาทสามสิบ สตางค์นะ สำหรับ โอ ที โอ ตัวต่อไป อี เค เอช
อี เค เอช ราคา แปดบาทสามสิบห้า สตางค์ วันนี้บวก สี่สิบห้า สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ติดสแกนเราเมื่อวาน แล้วก็เพื่อนก็ได้ตังค์ด้วยนะครับ ในกลุ่มจะมีกูรูอยู่หลายท่านเลยก็ฝากเพื่อนที่สนใจนะครับ เปิดตลาดแท่งนี้ แท่งไหนอะแท่งนี้ อ่า ดันขึ้นไปสูงสุดที่ แปดบาทสี่สิบ สตางค์นะครับ แล้วก็พยายามยืนระยะหล่นลงมาก่อนที่ แปดบาทเก้า สตางค์ ไซด์เวย์สะสมแล้วก็ทยอยดันขึ้นไปกลับไปที่ แปดบาทสามสิบห้า ครับ สำหรับ อี เค เอช ไปดูรายหนึ่งนาที จะเห็นว่าเขียวเล็กทยอยเก็บแล้วก็มีเทขายออกสองแท่งนะครับ จากนั้นก็ ถือว่าปิดเขียวนิดหน่อยนะ ไม่ไม่ปิดเยอะ สำหรับ อี เค เอช ครับ
อี เค เอช เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับประกอบกิจการสถานพยาบาล ก็คือโรงพยาบาลเอกชัย ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาทค่ะ
เหมือนเขาจะมาสองวันแล้วนะ นะลูกนะ
ค่ะ
ครับ แนวรับ แปดบาทเก้าสตางค์ครับ แนวต้าน แปดบาทสี่สิบสตางค์ ก็คือตรงเนี้ยถ้าทะลุตรงนี้ได้ก็จะเป็น แปดบาทหกสิบสตางค์ครับ ของเราเล่นสั้นๆนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนเล่น Day Trade ก็ต้องไปตีค่าฟิโบราย Day Trade อีกรอบหนึ่งนะ ตัวต่อไป เอ เอ็ม อาร์
เอ เอ็ม อาร์ ราคา หกบาทสิบห้าสตางค์ วันนี้ติดลบ สิบ สตางค์ค่ะ
นี่ถือว่าสายนะสำหรับ เอ เอ็ม อาร์ นะ พอดู เปิดตลาดแท่งนี้ครับ ค่อยๆสะสมไซด์เวย์นะ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ หกบาทสามสิบ สตางค์ แล้วยืนระยะไม่ไหวนะครับ แล้วก็หล่นลงมาที่ หกบาทถ้วนนะครับ แล้วขึ้นไปปิดเขียวที่ หกบาทสิบห้า สตางค์ ไปดูรายหนึ่งนาที จะเห็นว่าตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีครับ มีแท่งเขียวเล็กๆทยอยซื้อเข้า แล้วก็แท่งสุดท้าย สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีครับ ก็ถือว่าปิดเขียวนิดหน่อยนะ สำหรับ เอ เอ็ม อาร์
เอ เอ็ม อาร์ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการงานวิศวกรรมออกแบบและเชื่อมต่อระบบ ไอ ที Solution ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ สามสิบเก้า ล้านบาทค่ะ
ก็ถือว่าเป็นหุ้นเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งนะครับ แนวรับ หก บาทถ้วนครับ แนวต้าน หกบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกบาทสี่สิบสาม สตางค์
เอ เอ็ม อาร์ มีข่าวด้วย
อามีข่าวอะไรครับ
มีข่าวว่าเขาได้งานใหม่ติดตั้งระบบเครื่องกลรถไฟฟ้าสายสีชมพูเหลือง จำนวน สองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
โอเค ตัวต่อไป ซี อาร์ ดี
ซี อาร์ ดี ราคา หนึ่งบาทยี่สิบแปด สตางค์ วันนี้บวก หก สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ หล่นลงมาก่อนนะที่ หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ จากนั้นก็ไซด์เวย์สะสมครับ บ่ายสามโมงนะ สิบห้า นาที ดันขึ้นไปสูงสุดที่เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาสะสมครับ แล้วก็ไปปิดที่ หนึ่งบาทยี่สิบแปด ก็ลุ้นไปต่อนะครับ ถือว่าปิดโดดท้ายตลาดนะ สำหรับ ซี อาร์ ดี ไปดูรายหนึ่งนาทีครับรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งเข้าเก็บเล็กๆ แบบนี้ก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อไหมนะ สำหรับ ซี อาร์ ดี ครับ เพราะว่าภาวะตลาดแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ซี อาร์ ดี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างอาคาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ สามสิบแปด ล้านบาทค่ะ
ก็ถือว่าไม่เยอะครับ แนวรับ หนึ่งบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์ ก็คือตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบแปด ถ้า ถ้า break high ได้ หนึ่งบาทยี่สิบเก้า ก็จะไปเป็นแนวต้านใหม่ที่ หนึ่งบาทสามสิบสี่ สตางค์ครับ สำหรับ ซี อาร์ ดี ตัวต่อไปเป็นหุ้นชนเพดานก็คือ ที เอ็น ดี ที
ที เอ็น ดี ที ราคา หนึ่งบาทหกสิบสาม สตางค์ วันนี้บวก สามสิบเจ็ด สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดก็ดันตัวขึ้นไปแล้วครับ ถือว่าปิดเช้านะ ตรงนี้นะลูกนะ ปิดเช้าที่เท่าไหร่ สิบเอ็ดนาฬิกา นี่คือชนตรงนี้ ย่อชนแล้วย่อ ย่อแล้วก็สะสม ไปปิดที่ สิบเอ็ดนาฬิกานะ ตรงนี้นะครับ ถือว่าปิดเช้า หุ้นที่ปิดเช้าเนี่ย มีนัยสำคัญนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียว
ที เอ็น ดี ที เป็นหุ้นเทรนขาลง เป็นหุ้นเกี่ยวกับตรวจสอบความปลอดภัยของอาหาร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ แปดสิบหก ล้านบาทค่ะ
แนวรับ หนึ่งบาทสี่สิบหก สตางค์ แนวรับค่อนข้างลึกนะ แนวต้าน all time high ครับ แล้วก็เปิดซิ่ง เซลลิ่งไปใหม่ที่เท่าไหร่ลูก
สองบาทสิบ สตางค์ค่ะ
ครับ ตัวต่อไป หุ้นชนเพดานอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าชนบ่ายนะ ตัวนี้นะ ชนเพดานบ่าย ก็คือ เอ บี เอ็ม
เอ บี เอ็ม ราคา สองบาทแปดสิบหก สตางค์ วันนี้บวก ห้าสิบหก สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ จากนั้นก็ทยอยดันขึ้นไป รอบแรกชนเพดานรอบแรกที่ สิบสองนาฬิกานะครับ แล้วก็หล่นลงมาสะสมนะครับ หล่นลงมาที่ สองบาทหกสิบหก แล้วก็กลับขึ้นไปชนเซลลิ่งอีกครั้งหนึ่งที่ สองบาทแปดสิบหก ครับ ชนบ่ายนี่ก็ เพราะว่ายังมันค่อยโอเคเท่าเท่ากับชนเช้านะ
ค่ะ
เหตุผลเพราะว่า หุ้นที่ชนเช้าอ่ะมันจะมี มันจะมีคนอยากอยากได้เยอะ อยากได้เยอะ แต่หุ้นชนบ่ายแบบมันเหมือนเขาลังเลที่จะแบบซื้อขายสลับอะไรเงี้ย ความลังเลความกลัว ว่ามันจะหล่นเพราะว่ามันบวกมาหลายวันแล้วนะครับสำหรับ เอ บี เอ็ม
เอ บี เอ็ม เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับจัดหาและจำหน่ายเชื้อเพลิง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ หกร้อยสามสิบ ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สองบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์แนวต้าน all time high ครับ ถ้าแล้วก็เปิดไปเปิด selling ไปใหม่ที่
สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ
ครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาแล้วก็เพราะว่าตลาดภาวะตลาด panic แบบนี้ก็ panic ทั้งโลกครับ เกี่ยวกับไวรัสโอไมครอนนะ
ค่ะ
ครับ ก็ตัวสุดท้ายครับ หุ้น warrant ก็คือ อี เค เอช Warrant หนึ่ง ตัวนี้ติดสแกนเราเมื่อวานแล้วก็ ยินดีกับเพื่อนหลายท่านด้วยนะครับ ก็ดีใจ
มาตามหุ้นสามัญ
อ่า หุ้นสามัญของเขาเอกชัยใช่ไหม
ค่ะ อี เค เอช Warrant หนึ่ง ราคา สองบาทยี่สิบสี่ สตางค์ วันนี้บวก หกสิบแปด สตางค์ค่ะ
อ่ะลูกพูดให้พ่อหน่อยตัวนี้ เปิดตลาด
เปิดตลาดแท่งนี้ อี เค เอช ดันไปสูงสุดที่ สองบาทยี่สิบ สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์สะสม
break high นะเนี่ย อ่า เบรกขึ้นไปที่เท่าไหร่ครับ
สองบาทยี่สิบสี่
สองบาทยี่สิบสี่ แล้วไม่หล่นด้วยนะ เพราะว่า high ของเขาตรงนี้ก็คือสองบาทยี่สิบนะ แล้วก็เบรกขึ้นไปปั๊บเนี่ย เป็นหุ้น breakout นะ ไปดูรายหนึ่งนาทีครับ จะเห็นว่ามีแท่งเขียวทยอยเข้าเก็บนะ มีแท่งแดงแท่งเดียวนะครับ ก็ถือว่าบิดโดดนะสำหรับ อี เค เอช Warrant หนึ่ง
อี เค เอช Warrant หนึ่ง มี Value รายดีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สองบาทสิบแปด สตางค์ครับ แนวต้าน All Time High สำหรับ อี เค เอช Warrant หนึ่ง ครับ มีข่าวอะไรอีกไหมลูก
มีข่าวขยาย Cash Balance Coleman ไว้เป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมค่ะ
ก็เป็นยังเป็น
ที่หนึ่ง
ที่ที่หนึ่งอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับ ภาวะตลาดแบบนี้ก็น่าห่วงเหมือนกันนะครับ ก็โชคดีครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ